สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Need for Speed No Limit กันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ <laughs> มาเกมแข่งรถในตำนานนะครับ Need for Speed นะครับ ตั้งแต่เกมคอมพิวเตอร์สมัยก่อนนะครับ มาลงมือถือแล้ววันนี้ เราไปเล่นกันเลยนะครับ เกมแข่งรถ ระดับตำนานนะครับ Need for Speed ภาคใหม่ No Limits นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ปึ๊บ โอเค ไปดู วิดีโอกันก่อนไหม ไป เริ่มต้นเราต้องไปดูวิดีโอกันก่อนนะครับ ว้าเป็นไง รถแต่ละคันนี่ โอ้เงาแวบวับเลยครับ โอ้โห ว้าว แหม แต่ละคัน โอ้โหสวยจริง คือการเริ่มต้นครับ แท็บ ซ้ายและขวาครับ เพื่อ control โอเค เพื่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม โอ้โห ไปครับ รถสีขาวได้ไง ขับชนไหม ขับไป ขับไป ไป โอ้โหโอ้โห โอ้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  ใช้ไนตรัสนะครับ นี่พุ่งไปเลยไนตรัส แซงแล้ว สุดยอดสุดยอด บอกว่าเราทำได้ดีเนี่ย ไป ใส่ชื่อกันตั้งชื่อกัน อยากรู้จักชื่อเรานะครับ เฮ้ยตำรวจมา เฮลิคอปเตอร์มาแล้วส่องมาแล้ว โอ้โดนจับจะได้ โดนจับไหม ระวังตำรวจเอาบอกตำรวจระวังตำรวจ ตำรวจนะครับไม่ใช่ลำตรวจ <laughs> ไปอู่ไป เก็บที่อู่ไปซ่อนที่อู่ไป ไปครับไป ไปซ่อนที่อู่กันก่อน อ๋อไปสิโอ้โหโอ้โห งององอ โอ้โห โอ้โหหลบตำรวจได้นะสุดยอดเลยครับคันนี้ นะเจ้าโอ้โหขนาดเฮลิคอปเตอร์ยังตามไม่ทัน โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ไล่ล่าเลยครับไล่ล่ารถคันนี้ครับไป ไปครับ หลบ หลบตำรวจ พุ่งชนด่านไปเลยพุ่งชนด่านไปเลยโอ้พุ่งชนด่านไปเลย ไปใช้ไนตรัสไปเลย โอ้โห พุ่งลอยไปแล้วครับสุดยอด นี่ชนรถตำรวจเลย ชนรถตำรวจไปเลย ไม่กลัวอะไรแล้ว นี่แน่ ชนรถตำรวจไปเลย ชนด่านเลยหนีด่านหนีออกจากด่านไป ปิ้วตูม โอ้โห รถลอยได้ โอ้โห รถบินได้ครับ โอ้โห สุดยอด แม่เจ้า อะไรจะมันขนาดนี้ครับ Need for Speed นะครับ No Limit โหลดกันได้ที่ Play Store แล้วก็ App Store นะครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะครับ โอ้โห หลอกรถตำรวจให้ชนระเบิดกระเด็นไปแล้วครับ สุดยอดจริง โอ้โห Need for Speed No Limits นะครับ มา มันจริงๆ เกมนี้ มาเลยครับ ด่านแรก ไปครับ Loading Dock นะ ไปดูข้างในกัน มีอะไร โอ้โห มีรถหลายคันให้เลือกนะ โอ้โห เราได้มาหนึ่งกล่อง เปิดกล่องดูมีอะไร โอ้โห รถซูบารุครับ สีน้ำเงิน สวยดีทีเดียว โอ้ สร้างอู่ของตัวเองครับ สร้างอู่ของตัวเอง กลับไปที่แมป กลับไปที่แมปครับ กดตรงนี้ เข้าไปอยู่ในกาลาด เข้าไปที่อู่ของเรา แล้วก็ทำอะไรต่อ สามารถอัปเกรดรถยนต์ได้ครับ ซูบารุ เลือกซูบารุ กดบิวเลย โอ้ มา รถคันใหม่มา นั่งซูบารุสิ โอ้โห สวยงาม สวยจริงๆเลย สีฟ้า โอ้โห สีน้ำเงิน แสงประกายริบระยับครับ โอ้โห สวยจริงๆเลย แหม ซูบารุ BRZ ครับ โอเค รถคันใหม่ครับ จูนไหม ต้องจูนไหม ให้คนมาจูนหน่อย โอเค ช่วยจูนหน่อย โอ้ เราต้องไปเล่น ต้องไปแข่งนะครับ ต้องจูนรถก่อนที่ไปแข่งนะครับ เพื่อนของเขา กดตรงนี้ ปึ๊บ เคลมเลย บิวคาได้ของไปครับ เราไปที่ Black Market กันนะครับผม ไปสู้กับใครเอ่ย ไปแข่งรถกันนะ ซิ่งกัน กดที่ Rush Hour กันเลยครับ เริ่มต้นเลย ไม่ต้องอะไรมากมายครับ เลือกรถนะครับ รถที่เราสร้างมาสักครู่นี้ครับ ซูบารุ สีน้ำเงินครับ ไปครับ เป็นการแข่งรถแบบง่ายๆกันครับ มา เจอกับใครเนี่ย ไปครับ ซูบารุแข่งกับซูบารุ โอเคฝนตกซะด้วย คันสีน้ำเงินนี่ของเราครับผม สอนการ ออกรถด้วยแบบมืออาชีพนะครับผม กดปุ่มสีเขียวนะครับสีส้มก็ปล่อยเลยนะครับ ไปครับ ไปครับ เลี้ยวเลี้ยว ไปครับ เปิดในตัดไปเลยเอาเลยแบบ easy ชนไปเลย ชนฝ่าด่านไปเลยนี่โอ้โหสุดยอด นี่รถใครเนี่ยรถใคร รถใครก็ไม่ทราบเอ้ยชนตึกไหมไม่ชนนะ โอ้เร็วเกินเร็วจนมองทางไม่ทันเลยครับ โอเค ไปชนดะชนดะชนไปเลย ชนเข้าไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ครับเลี้ยว นอกรอบไหมชนไปเลยชนโอ้โหพังเลยครับสุดยอด โอ้โหแล้วรถเราจะพังด้วยเหรอ โอ้กระจกร้าวเลยครับ กระจกร้าวโอ้ยรถคันหลบหน่อยโอ้โหอย่างแรง ซิ่งแรงมากซิ่งแรงมากเปิดในตัดมาเลยโอ้โห อย่างแรงเรียบร้อยสุดยอด โอ้โหเร็วมากครับไม่เห็นขู่เลยครับเล่นแบบ easy นี่มัน ง่ายเหลือเกิน easy ครับ easy ก็บอกอยู่แล้วครับ easy เราไปอัปเกรด รถกันต่อนะครับผม ปึ๊บ ได้อะไรมา โอ้ได้ส่วนชิ้นส่วนของล้อมาครับ ไป ยังไงต่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ไปที่อู่อีกแล้วครับ ไปเคลมรางวัลก่อน รู้อะไรมาได้มาอีก 2,000 บาท โอเค ไปครับ ไป อัปเกรดรถยนต์ก่อน อัปเกรดรถของเราก่อนนะครับ ซูบารุเรามีอยู่คันเดียวนะซูบารุ โอเคกด ตรงนี้เลยครับ Top Speed ปึ๊บ เลือกอันนี้ครับ Install เลย โอ้โห มา ยอด อัปเกรดแล้วก็ไปต่อ เคลมรางวัลก่อน เอาตังค์อีก5โกนะครับ ไป โอเค ไปเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับไป เล่นอีกแบบหนึ่งกันไป ไป แบบ Time Trial นะครับ แบบที่2คือ Time Trial เราเลือก ซูบารุนะครับ มีคันเดียวนะครับ ไป เป็นแบบ Time Trial นะครับ จับเวลานะครับผม ครับ โอ้โห สนาม พระเจ้า โอ้โห สวยงาม นะครับ อ๋อ นี่คือภูเขาแบล็กลิดนะครับ สุดยอดในการ drift นะครับ ถ้าเราใช้ drift ตรงนี้ได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะครับเราก็เพิ่มขึ้นนะ drift ยังไง drift เป็นการ drift ยังไง นะครับ นะครับ รถมาข้างหน้าครับ ใส่ไปเลย Swipe down นะครับ swipe down to go to drift ครับ drift เลย กดซ้ายด้วยกดด้านซ้ายนะครับกด drift นี่ drift สุดยอด สุดยอด เขา drift โอเค swipe down กด steer right โอ้โหสุดยอด โอเค drift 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 โอ้โหเลี้ยวก็ต้อง drift drift ครับ drift สุดยอดโอ้โห drift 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 โอ้ยโอ้ยเสียหายเสียหาย เสียหาย drift โอ้ drift สอนการ drift นะแม่สุดยอด Need for Speed นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กัน โอเค คราวนี้ drift เป็นแล้วครับ drift มันแล้วทีนี้ ต้องฝึกอย่างชำนาญนะครับในการ drift อย่างนี้ ไม่งั้นก็จะ เละเอาได้ครับเด็กส่วนใหม่มา ชิ้นส่วนใหม่มาอีกแล้ว ไป หาคิมอีกที หาคิมในการอัปเกรด นะครับ เคลมรางวัลก่อน ได้อะไรมา ปึ๊บได้มา skip track มานะครับ ทีนี้เราก็เรียนรู้เองนะครับ กดอัปเกรดได้ กดอัปเกรดรถยนต์ครับมันมีแจ้งเตือนขึ้นมากดอัปเกรดนะกดอัปเกรดซูบารุก่อน กดสิ กดมาใส่เข้าไปเลย โอเค พลังเพิ่มขึ้นแล้วครับ โอเคไป ผมเห็น อะไรได้อีก รีวิวอีกที โอเคเพิ่มดาวไป ปั๊บ 132 กี้เห็นไนตรัสอยู่เมื่อกี้ เพิ่มได้ไหมไม่มีครับเมื่อกี้ใส่ไนตรัสก็ได้ครับผม ไปที่นี่ครับ เคลมเลยเคลมรางวัลได้มาแล้ว mission เคลมรางวัล mission อีกทีได้มา 5,000 ดอลลาร์ครับผม ไปครับ ไป กลับไป ไปที่สนามต่อ มา ยังไงต่อครับนี่คือข่าวนะครับคืออะไร สามารถเล่นได้แบบหลายอย่างครับหลายโหมดมาก ไปครับ โอเค ได้รางวัลมาได้รถคันใหม่มาครับได้ฟอร์ดมาคันหนึ่ง ที่อู่ ไปที่อู่อีก ไหนฟอร์ดนี่ฟอร์ด ฟอร์ดนี่ฟอร์ดนี่มาสเตอร์ ได้ฟอร์ดมาคันหนึ่งครับไปสร้างนี่ มารถคันใหม่เป็นยังไงไหนดูสิ โอ้โหสวยงาม ฟอร์ดมัสแตงครับโอ้โหโบราณมาก2 ดาว คลาสสิกจริงๆ เป็นไง ยอด ไปที่ดูที่จุดหมายมีอะไรมา ปึ๊บ ไปแข่ง ที่สนามไหนดีครับ มันมีหลายสนามเหลือเกิน เดี๋ยวก็ที่ เก็บของก่อน ปึ๊บได้อะไรมาเลย ได้มา1 คัน ปึ๊บ ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย อ๋อได้ BMW มาครับโอ้โหสุดยอด ได้ BM มาครับไปครับ ไปลงรถต่อ ได้ BM มาคันหนึ่ง ไป BM มา อ๋อ มาแล้ว BMW สีอะไร สีอะไรเนี่ยสีเขียวเหรอสีเขียวมรกต โอ้โหคลาสสิกจริง BMW M3 Coupe นะครับปี 1999 โอเคไป ได้รถมา3 คันละ มีรถ3 คันแล้วเราชีวิตจริงนี่ไม่มี <laughs> ไม่มีรถครับ ไป เขามีอีกเหรอ กดอีกสิ ได้อีกเหรอ อ๋อ ต้องซื้อครับ ต้องซื้อก็จะโกนะครับผม นี่มันมีแจ้งเตือนนะ เคมฟรีเอาฟรีเอาฟรี ได้เลย ในกล่องฟรีมาอันเปิดที่ได้อะไร ปึ๊บ โอ้โห ได้ Volkswagen นะครับ โอ้โห ได้มาอีกแล้ว ได้มาอีกแล้วครับ mission ได้มาอีกคันนะนิสสันมาอีกคัน โอ้โห รถเต็มบ้านแล้วทีนี้ โอ้โห สุดยอด มา ใช่หรือเปล่า ทำไมมันขึ้นไม่ขึ้นในอู่เราล่ะ อู่เราทำไมไม่มี รถขึ้นมาล่ะ นี่ BMW BMW ครับ Subaru โอเค BMW มีรถหลายคันให้เลือกครับ ให้เลือกสะสม มี Ford อีก2คันหายไปไหนอ่ะ ครับ ครับ ไปที่แคมเปญก่อน แคมเปญกันเร็ว ไปที่ Black Market ไหม Black Market ให้เสร็จก่อนครับ ไปที่ Rush Hour ต่อครับ ไปครับ เอาคันไหนดี โอ้โห นี่ลอง Ford Mustang ครับ ไปครับ ไป มาเจ้า แข่งกัน2-3คันนะครับผม รถเราแรงสุดนะ โอ้โห สวยงาม โอ้โห ไปครับ รถก็คันสีดำนะครับ ครับ เขาบอกเราเป็นลูกกี้ครับ โอ้โห ไปครับ ไป Perfect Launch ไปครับ ไปเลย กดในตัสไปเลยครับ โอ้โห อย่างแรง ดิฟได้ดิฟไปแล้ว ก็น่าจะดิฟได้เหมือนกันครับ โอ้ เกือบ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  เกือบเกือบเกือบ ขอดิฟหน่อย ดิฟครับ ดิฟเกินไป โอ้ ชนดะชนดะ ชนดะ โอ้โห สุดยอดครับ มีดิฟด้วยไง เป็นไง สุดยอด เร็วเกิน โอ้โห ได้มา500โอ้โห สุดยอดครับ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ What the อะไร โอ้โห มา เรื่อง2นะครับผม แล้วได้รางวัลมาครับ เติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วด้วย โอ้โห เจ๋งจริงเลย ได้อะไรเปิด โอเคได้อันเดียวพอ ถ้าเปิดอีก2อันต้องเสียตังค์นะครับ ครับ ไปที่อูกันต่อ ไปที่อูก่อน แล้วก็กลับมา อัปเกรดซูบารุไม่ไปอัปเกรดซูบารุทำไม อัปเกรดอื่นได้ไหม อัปเกรดโฟล์คสวาเกนได้ไหม รถน่าจะแรงสุดนะโฟล์คสวาเกนไม่ใช่ฟอร์ดมัสแตง ฟอร์ดมัสแตง ทำไมเหลือ200ไม่ใช่ฟอร์ดมัสแตง กลับไปก่อน ปรีดเลยครับ มาเหลือ2คัน2คันหายคัน โอ้มีฟอร์ดมัสแตง ฟอร์ดมัสแตงอยู่นี่อัปเกรด ไม่ได้ครับต้องเปลี่ยน อัพซูบารุก็ได้ ไม่ง้อหรอกอัปเกรดไปเลยเอาให้ซูบารุเจ๋งๆก็เลย โอเคอัปเกรดมาครับได้ mission มา ที่ mission ไปที่เคลมรางวัลได้อะไรมาได้โกมาได้อะไรมาได้รางวัลอะไรมาโอ้ได้มาอีกคันนึงครับนิสสันโอเค นิสสันมาครับโอเคไปที่แคมเปญต่อ เราไปดู ที่แคมเปญครับมีซื้อของด้วย แคมเปญต่อแคมเปญแรกยังไม่จบเลยครับผม ไปที่นี่ครับรัชทาวอีกทีหนึ่งไปครับ ผมจะใช้ตัวนี้แหละปั๊บ ว่า โอเคแข่งกับ Subaru BRZ นะครับ Ford Mustang Unicorn นะครับ มาสนามเดิม ไป ไป เปิดโลตัสไม่ได้นะ มาแล้วโลตัส เก็บสะสมก่อนนะโลตัสเนี่ย เสาชนเสาชนเสาคือรถ อ๋อดิฟ ยังไงดิฟยังไงเจอพลังการดิฟหน่อย โอ้ยชนชน ชน รถเราแข็งอยู่แล้วรถเราแข็งอยู่แล้วไง ยอดนะ ไป ถึงไม่เห็นฝุ่นเห็นฝุ่นกดไฟซัดไปเลยโอ้โหนี่สะพานอะไรเนี่ยสะพาน อันนี้ป่ะสะพานกรุงเทพป่ะ โอ้โหโอ้ชนเลยชนโอ้โหชนกระเด็นครับสุดยอดสุดยอด ตัดไปเลยเนี่ยไงเร็วโคตรโคตรนะครับสุดยอด Need for Speed นะครับ ไปโหลดกันได้ครับใน Play Store แล้วก็ App Store นะครับผม Need for Speed ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ Need for Speed นะครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผม เกมแข่งรถชื่อดังในอดีตนะครับผมในระดับตำนานนะครับ มีในมือถือแล้วนะครับมาเล่นกันมันๆนะครับ มีรถให้เลือกหลายคันครับเล่นไปเรื่อยๆ มา เล่นได้อัปเกรดรถอีกแล้วนะ อัปเกรดรถอีกคันหนึ่ง อัปเกรดซูบารุต่อ ซูบารุนี่แหละเอาให้มันเจ๋งไปเลยใส่เข้าไป โอเคพลังเพิ่มขึ้น ไปไหน ไปที่แคมเปญต่อแล้วกัน ไปครับ โอ้โฆษณา ไปที่แคมเปญครับ แคมเปญไปที่อันแรกก่อนที่รัชทาวก่อน ไป ฟอร์ดมัสแตงนี่แหละเป็นเจ้า ฟอร์ดมัสแตงเนี่ยครับ มาเลย นี่คือดาริอุสครับ ไปครับ ตีกันทุกคน ไป โลตัสมาแล้ว ถนนลื่นด้วยผมบอกถนนลื่นโอ้โห ทางเดินแบบช้างเพื่อนด้วย ชื่อสะพานแขวนนะครับผมวิ่งผิดเลนด้วย เลย ปิ้วเดียว เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์ อ๋อ ไหนดิฟให้ดูดิ ว้าวไงดิฟสวยงามสุดยอด ดิฟดิฟ ดิฟดิฟโอ้ยดิฟโอ้ไม่ทันไม่ทันไปไปไป โอ้โหเมื่อกี้ สุดละสุดยอดโอ้โห เป็นไง เจ๋งโคตรโคตร โอ้โห ทิ้งไม่เห็นฝุ่นครับ เป็นไงตะลึงเลย ตะลึงไปเลย โอเค ได้ของรางวัลใหม่ครับ เอาอะไรโอ้สลับกันไม่เห็น ได้เดินมา โอ้โห มีเปิดป้ายด้วยครับเปิดป้ายแล้วสลับให้เราไม่เห็นนะ ไหนอัปเกรดรถอีกไหม การส่งของนะ มีส่งของด้วยเหรอ นะครับ อะไรเอ่ยอัปเกรด ไป ที่ส่วนอัปเกรดไป อันนี้ซูบารุอัปเกรดนี้ไปแล้วก็เลยไม่ได้มีอัปเกรดอีกนะครับ ไปที่ mission ครับกดเคลมของรางวัลก่อน เคลมไปอะไรนะโอ้โหโตโยต้าครับผม เคลมไปเลย ปุ๊บโอ้โหได้นิสสันเลยครับ ชิ้นส่วนของนิสสันครับไป กลับไป ไปที่แผนที่ เฮ้ยมีอัปเกรดรถอีกไหมครับอัปเกรดรถหรืออะไร หรือได้คันใหม่ ฮึบเนี่ยโตโยต้าครับ ปิ้วเลยได้โตโยต้ามา รถยอดนิยมนะครับโตโยต้า โอ้โหโตโยต้า86ครับ สวยงาม เจ้าสวยเนียนเหลือเกิน สีส้มนะโตโยต้าสีส้มคันนี้ยาริสหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหสุดยอด ไปครับ ไปที่ แคมเปญต่อ ที่แคมเปญ เจอกับ Black Market ไปที่ Delivery ครับ ไปครับ ทำอะไรเอ่ย ใช้รถคันนี้ครับ ทำไมเราเลือกรถไม่ได้ ไม่ยืมรถเขามาทำไมมีรถเองทำไมไม่ยืมไม่ใช้ยืมทำไม ว้า รถอะไรเนี่ย นี่เขาบอกนะครับว่า ทำอะไรเนี่ย รถสแครปด้วยครับ รถสแครปคือห้ามชนนะครับ ขับแบบห้ามชนนะครับ ขับแบบห้ามชนนะครับ เบาๆแบบห้ามชน แล้วกี่วิห้ามชน ห้ามชน ไม่ยากครับ ห้ามชนไม่ยากห้ามชนใกล้ๆห้ามชนหน่อย ชนได้ไหม คือห้ามชนใกล้ๆว่า โอ้โหเบรกตัดครับ ไปเลย โอ้โหสแครปแล้วโอ้หายแล้ว โอ้โห หายแล้ว ใช่ไหม โอ้สแครปโอ้ โอ้โห โอ้โหยาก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 ไป ผ่านไหม success ได้ด้วยโอ้โห นี่ บอกห้าม scratch ไง โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Need for Speed นะครับผม อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ